โลสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆกันด้วย เดี๋ยว วันนี้สิพาไปลุยแดดครับ หาหมวกกัน วันนี้สิพาไปลุยแดด ใส่ได้ปะ อ๋อ โอเค ว้าววันนี้เราสิไปปลูกแตงโมครับนี่ครับเราได้ไหนแตงโมมา แตงโม แตงโมบ้านเราเนี่ยครับ แตงโมกัน นี่ครับเราสิปลูกไร่ของลุงครับ ให้ถัดจากไร่นี้ไป โอ้ขาดยาก <laughs> นี่เราสิปลูกไร่นี่ครับ แตงโมเรา เดี๋ยว เราสิขุด ขุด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 ไอ้ว่านว่านเรานะครับเราสิว่านว่านเรา นะครับ เดี๋ยวเราคนคนออกจักหน่อยก็คนหนาๆมันเราก็หยอดเอา เราก็ ขุด ขุดเป็นหลุมน้อยๆไว้ เพราะว่าเอาไว้หน้าดินมันเป็นเพียงครับ แกะถุงกัน เราก็สิหยอด หยอดจะประมาณ ห้าหกเมตรครับต่อหลุม นี่ครับหยอดไปเลย หยอดไปเลยแล้วก็ถมจักหน่อย หยอดไป แล้วก็กลบจักหน่อย เราบ่ต้องไป เฮ็ดดีครับเราปลูกกินเรา เกิดบ่เกิดก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆครับ นี่นี่ก็ย้ายๆไป หลายในอยู่ เดี๋ยวย้ายๆไป ปลูกเรียบร้อยแล้วเราบ่ได้ปลูกหลายครับ ปลูกประมาณสามสิบกว่าหลุม สามสิบสี่สิบหลุมครับบ่ได้ปลูกหลาย เหงื่อแตกแล้ว <laughs> ร้อนครับ เราเราบ่ได้เฮ็ดหยังดีมากมายคือยังสวนแตงอีหลีนะครับ อันนี้เราปลูกกินซื่อๆปลูกไว้กินเกิดเกิดว่าเกิดก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวมาอัปเดตไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เราปลูกเป็นหลุมไปจังซี่ เดี๋ยวสิสูบน้ำใส่ครับ แต่รอเบิ่งกันพอเมื่อคืนเมื่อเช้า เมื่อเช้าเมื่อคืนคือจังฝนสิตก นี่ หลังจากที่เราปลูกแตงให้นี่แล้วนะฮะ เราสิ ประมาณมื้ออื่น มื้ออื่นเราสิสูบน้ำใส่ครับ เพราะว่าสายยางสายยางเราว่าสิเปิดก๊อกบ่น่าฮอดครับสายยาง บ่น่าถึง เดี๋ยวสูบน้ำใส่เอาครับ ถ้า ถ้าฝนตกก็บ่ได้สูบครับ พอรอเบิ่งอากาศพอมื้อนี้เป็นครึมๆครับครึมเบิดมื้อเลยมื้อนี้ อันนี้แดดหาทางออกครับ โอเคครับผม นี่แหละ ปลูกแตงเฮาสิได้ผลผลิตบ่ได้ผลผลิตก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยว รอเบิ่งคลิปต่อไป เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆบักแตงโม <laughs> กับคลิปอัปเดตเอ่อ บักไอ้นาว กับอัปเดตกุ้งโอ้ยอัปเดตหลายอย่างครับเดี๋ยวผมเฮ็ดถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับมีหลายอย่างที่เฮาเฮ็ดไปแล้วรอเบิ่งผลผลิตมัน โอเคครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม <laughs>